มาเบิ่ง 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 มาเบิ่งป๋าเพิ่นสิยามลอบกุ้งพี่น้อง แต่เช้าเพิ่นมา พ่อคำเพชรก็มาแต่เช้าคือกัน เบิ่งมันสิถืกบ่เนาะ ลอบกุ้ง ลอบกุ้ง ใส่จั่งซี้เด้อพี่น้อง ลอบกุ้ง น้ำเร็วๆ จั่งซี้แหล้วนะ ท่วมได้น้ำ มันน้ำขึ้นครับ น้ำโขงก็ขึ้นเรื่อย ไม่หยุด ไม่หยุดขึ้นเลย เอาเบิ่ง เอาเบิ่ง นี่วิธีใส่เพิ่นเด้ อึบ ยับมาใกล้ๆ พี่น้อง ยับมาใกล้ๆ ขยับมาใกล้ๆ สั่นตอมเขา ฮะ ถืกหลายบ่ ถ้าแต่เก่าได้หลายอยู่ได้นี่ เห็นหมอสมรัตใส่ปีนั้นได้เป็น โอ้ หมอสานใส่ได้เป็นคุ นี่หลายกันแล้วนี่ เบิ่งนี่พู้น อุ้ย พี่น้อง ถืกหลายเด้ อุ้ย พู้น เป็นคุปูนหน่อยพู้น ถืกหลายพี่น้อง ถืกหลาย กุ้ง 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 โอ้ เออ มาแลงเบิ่ง พ่อคำเพชรเอามาใส่นำกันนี่แหละกับเพิ่น เพิ่นกินมาหลายมื้อละ
แต่ละหม่องมันออก
เพิ่นกินมาหลายมื้อละ สิขอใส่นำเพิ่นกับมื้อแลง ได้จั่งซี้คู่มื้อได้นี่เนาะ
ได้หลายกว่านี้
เอาทู่เว้ย
สังสีใหญ่เห็นเต็มเว้ย
ฮะ
สังสีใหญ่เต็มว่ะ
ทั้งสีขาว
เออ
โอ้ย มันเกินไปแล้วถ้าปาน
แต่มื้อนี้มันบ่เข้า
มันเบิดตินี่
เบิด น้ำขึ้นหลาย
เอาเมือแล้วมาเฮ็ดจั่งใด มาขายบ่ มีผู้ซื้อ เออ มีผู้ซื้อก็ขาย อันนี้คือกันแล้วนี่ พุ้นน่ะพี่น้อง อู้ย โอนโตนเลย บ่แม่นน้อยเด้พี่น้อง เบิ่งติ พุ้น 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 กุ้ง ขึ้นมาแล้วมันมาเข้าลอบเข้าแยงนี่พี่น้องเอ้ย บ่จักหลายสิว่าเลยพุ้น เบิ่งติพี่น้อง เบิ่งติ
ช่วงนั้น
กุ้ง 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 พี่น้อง เอ้า ได้กุ้งหลายขนาดเลย 2-3 โลพู้นแหล้วเนาะ เออ เดี๋ยวมื้อแลงพ่อคำเพชรก็จะเอามาใส่ลองเบิ่ง
ไปขายเทื่อละ 400 500
เออ
บ่ซื้อ น้ำมัน
มันบ่ถืกแล้ววะ
ใส่มื้อแลงเบิดเท่านั้นแหละเนาะ
ใส่ได้อยู่ดอกมื้อแลงเนาะ โอ้ย พี่น้อง น้ำโขงก็ขึ้นไวแน่มื้อนี้ พุ้น บรรยากาศแต่เช้า ไปพี่น้อง มื้อแลงพ่อคำเพชรจั่งสิเอามาใส่ บ่จักลายสิว่าคือกันแหละ เพิ่นได้ มีลอบอยู่ เฮาบ่ได้เอาลงมา มื้อใดก็ได้เห็นอยู่เพิ่นใส่ ไป หายามเบ็ดก่อนบาดนี้ ได้พี่น้องวะ บรรยากาศฝนตกยามมื้อเช้าเนาะ ยามมื้อเช้ามาแล้วตกโลด รินโลด บางทีพี่น้องหิ้วกุ้งนะ กุ้งมื้อนี้ได้น้อย มื้อนี้เพิ่นว่า <laughs> คู่มื้อได้เต็มถังสีขาวหั่นพี่น้อง ถังสีใหญ่หั่น มันได้แบกขึ้นเมือพุ้นติ ขนาดลูกพี่ข่อย ฮะ กู้เบ็ดกู้เพียก่อนบาดนี้พี่น้อง แลงก็สิจั่งสิใส่นำเพิ่นพอได้กินอยู่ดอก ยังถืกอยู่ดอก เห็นว่ากะได้ เจ้าหยิบง่ามันแนวใด เจ้าหยิบ หยิบก่อนบ่หรือจั่งใด <laughs> วิธีหยิบยังง่าลอบพี่น้อง ถามเพิ่นนะ พ่อคำเพชรก็เฮ็ดบ่เป็นคือกัน ขึ้นเมือโลดได้นี่เนาะ เอาขึ้น แล้วถืกอยู่ลาว หมอนั่นก็ใส่ลอบกุ้งคือกันนะ บ่ได้บ่จักถ้วยของโต <laughs> แม่นบ่บุ้ย ฮะ มื้อแลงก็ยังสิจอด เอามาจอดนี่แหละนี่ ยังก็เว้นนี่ เรือจอดได้อยู่ โอ้ย กู้เพียกระบาดนี่ ขึ้นเลยน้ำนี่ เอาพี่น้อง เอา ชมบรรยากาศยามมื้อเช้า ยามลอบกุ้ง วิธีหาอยู่หากินหลายรูปแบบอีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปละบำบำละ ไป พ่อคำเพชรก็สิไปยามเบ็ดกู้เบ็ดก่อน <coughs> ไปพี่น้อง ไปลุ้นนำพ่อคำเพชรเบิ่ง มาลุ้นเบิ่งว่ามันสิมานบ่ ใส่เพียกไว้ ใส่เพียกไว้ เสียบแต่เหยื่อปลา <coughs> โอ้ย หางเรือเนาะ พี่น้องมา โอ้ มันสิมานเด้พี่น้อง โอ้ย ผลงานเช้านี่พี่น้องเอ้ย ปลาเบ็ด ปลาเบ็ด พี่น้อง เบิ่งใหม่อีกเนาะ วางไว้นี่ละนี่ อันนี้พี่น้อง ปลายางสองตัว ได้ปลายางสองตัวพี่น้อง ประมาณเกือบ 2 โลนี่ละ สองตัวเนาะพี่น้องเนาะ เด้ เอาพี่น้อง เอา พ่อคำเพชรสิขึ้นเมือละ ฝนก็ตก พอฝน เอาเรือมาจอดไว้บุงพี่บ้าน ฝนก็ตกพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า ฝนตก นี่เด้ ฝนตก ฝนตก ไปพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับผม